สวัสดีครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแอดไปเรื่อยๆเออ เก่งมากเก่งมาก เอาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองวันนี้ไม่ร้อนนะคะเย็นนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาขึ้นสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อลงค่ะ
ตา หา
สาม
ถูก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อลงค่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมาเลยอ่ะ พี่เพน พี่เพนดันดันไม่เงี้ยหน่อย ห้าหกเจ็ดแปดเอาดันมา สองขอบคุณค่ะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถ้าไม่ดันมันไม่มันอ่อนวีดวีด ห้าหกเจ็ดแปดเริ่ม ยกสองสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดพี่หวานหนีกลับทำไม สอง งอกห้า หกเจ็ดแปดสองค่ะสวัสดีครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดอายกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอวมาเอวมา สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามา
อะไรน่าดี
สามสี่ห้าเอาอากาศดีมากหกเจ็ดแปดพักสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมา สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาล็อกไว้ค่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปนะมา อ่ะค่อยๆไปสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเริ่มหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะ ในวันนี้ลำวงที่ไหน อ่ะเขาหมดงานแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อห้า หก เจ็ด